ฉันผู้ชายคุณใสโนบาระจะจัดการแกเองถ้าไม่ได้ขึ้นมากูจะเล่นโนบาระออกดาบสายฟ้า
10 นิ้วพนม
stream ที่ช่องใจเราทุกวันนะครับผม ฉันผู้ชายคุณใสโนบาระจะจัดการแกเองคือกูเซน ไอ้พวกคำสาปแกโดนฟันตอกแน่เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะกลัวหรือยังอยากทำชั่วอยู่ไหมเจอผู้ชายคุณใสระดับหนึ่งหน่อยเป็นไงล่ะเจอไสยเวทฐานอัดในพิกัดสวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่ผมใจร้าวนะวันนี้ทุกคนแล้วก็ member ทุกคนเลยนะครับมีใครจะฝากให้ผมใช้คำสาปใส่ใครไหมครับตอนนี้เป็นโปรโมชั่นครับรับตอกฟรีทั่วอาณาจักร ถ้าทางมันจะรับพลังเวทผมไม่ไหววะ เหมาอ๋อเหมา 2,800 เฮ้ยทำไมมันถูกขนาดนั้นน่ะเฮ้ย 2,800 นี่ถูกว่าถูกนะสำหรับโนบาระอะไรเงี้ยผมนึกว่ามันจะแพงกว่านี้สิไหนผมขออะไรนะขอประโยคเบียวๆที่โนบาระชอบพูดหน่อยขอคนละหนึ่งประโยคฉันอยากจะมีชีวิตอยู่มันก็ควรจะพูดประโยคนี้อยู่นะฉันจะตอกใจร้าวให้ได้เลยกูเนี่ยจะเป็นคนตอกมึง จำไว้นะในฐานะผู้ใช้คุณไสยระดับหนึ่งไม่มีทางที่ฉันจะหวังพึ่งคนอื่นเส้นทางน่ะมันต้องฝ่าฟันด้วยตัวเองยังไงล่ะและนี่คือการบรรเลงเพลงก่อนจะทุบกาชัยยังไงล่ะ เอาเลยนะกำหนดจิตใจรากฐานของพลังเวทนั้นเกิดขึ้นจากสะดือรวบรวมพลังความโกรธไปที่สะดือดึงขึ้นมาและเปล่งพลังเวทไปที่คอนอย่าตา โป๊ะอันล่างสุดนี่แหละนะครับเพราะว่าคำสาปเนี่ยอยู่จุดต่ำสุดเพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาจุดต่ำสุดก่อนเพื่อเป็นการระเบิดขึ้นมาแบบตูมตามเข้าใจไหมอันแรกถ้าได้5คูปองต้องขอโทษด้วยนะเพราะนี่คือความต่างของระหว่างฉันกับแกยังไงล่ะ ใช่แล้วนี่คือสิ่งที่ฉันต้องการฉันต้องการอีโมจิดีดนิ้วเพื่อทำให้ฉันสามารถทำลายพันธะใช้ท่านี้ได้ทุกสิ่งนั้นย่อมลิงก์โดยสมบูรณ์ท่านี้คือท่าที่ดีเข้าใจปะถ้าสมมุติเราได้ตัวเปล่าๆแต่เราไม่ได้สติกเกอร์เราจะไม่เก่งขึ้นนี่คือจุดกำเนิดของการเป็นพลังเวทครับจุดเริ่มต้นของเกลือทะเลเนี่ยกูอย่างชอบเลยวะไม่ไหวละผมรู้วิธีในการลีเลนจักระที่ดีที่สุดแล้ว
ขอโทษเด้ออามาไน ตอนนี้เฮาบ่ได้สั่งไผหรือเครียดให้ไผเพื่อโตเลย แล้วก็บ่ได้โกรธแค้นผู้ใดนำ
ขอโทษเด้ออามานาย
ขอโทษเด้ออามาไน
โอ้ไอ้เหี้ยท่าเหี้ยเอฟเฟกต์สังหารค้อนกูอย่างชอบเรามาทำไมวะเนี่ยและนี่คือสิ่งที่ฉันจะให้แกดูบุราสกิสองช่อง จะให้แกดูมุราสกิสองช่อง มันมีซ้ำด้วยเหรอวะทุกคนมันซ้ำได้ด้วยเหรอมันซ้ำได้ด้วยเหรออะไรวะทำไมมันซ้ำวะพี่ต้องมีหุ่นฟางหรือเปล่าไอ้ GM มันเป็นเพราะแกทำให้ฉันต้องโดนคอสเพย์โนบาระโดนคอสเพย์ผู้หญิงฉันจะเอาค้อนฟาดหัวแกไหนใครเกลียด GM บ้างบอกผมมาผมจะตอบมันยิ่งมีคนเกลียดเยอะพลังเวทยิ่งเยอะขึ้น GM ยิ่งเจ็บปวดไปเรื่อยๆไอ้ GM เร็วแก ไอ้เหี้ยโดนนิ้วตัวเอง นี่มันไสยเวทย้อนกลับ เหี้ยโดนนิ้วตัวเองเปิดต่อก็ได้ผมขอโทษไอ้เหี้ย GM แม่งเป็นซูคุนะชัวร์เหี้ยทรงนี้แม่งซูคุนะชัวร์ไอ้สัส โอ้โหไม่ได้เหี้ยไม่มีสติกเกอร์เลยไงวะเหี้ยมึงไม่มีของอย่างอื่นเลยเหรอฮัลโหล เฮ้ยแป๊บนึงนะทุกคนคือมันมีอย่างอื่นนอกจากสติกเกอร์กับท่าสังหารไหมมีอ๋อมีลูกแก้วเหรออ่ะทุกคนว่าเปิดตรงไหนตอนเนี้ยไอ้เหี้ยมุมขวาเนี่ยมุมขวาเนี่ยไม่ได้ส่งแล้วเปิดอันไหนก็เหมาเฮ้ยไม่เหมาดิเชี่ยผมรู้ละผมจะใช้ท่าที่โนบาระสามารถจัดการกับมาฮิโตะได้
9ขุนเขา8สีทันดร1โลกธาตุชาลัด3ดาบ
สหัสสตรีกะโลกธาตุเปิดมุมซ้าย3อัน แม่งไอ้เหี้ยมันมีอันอื่นไหมวะมันมีอันอื่นไหมเนี่ยทำดีๆวันนี้แต่งเป็นคนสวยสงสัยเขาต้องทำแบบสวยๆงั้นวันนี้โนบาระคนที่สวยที่สุดในจูจูสุจะมาเปิดนะเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะเป็นคนสวยก็ต้องกดตรงกลางเพราะว่าจะได้อยู่กลางใจพี่ๆยังไงล่ะ ซาไอ้เหี้ยอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยแต่เพิ่งโดนไป400คูปองเองเฮ้ยไม่แพงนี่หว่าแล้วกูไปซ้ายต่อ เฮ้ยกูไม่ไหวอะนะเฮ้ยมันอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยเหี้ยแม่งมีแต่อีโมจิฮัลโหลปิดตาซ้ายแล้วพูดการที่นายสามารถตอกตะปูได้หรือเพราะว่านายเป็นโนบาระนายจึงสามารถตอกตะปูได้ฉันไม่เข้าใจนายจริงๆนะโนบาโจการที่นายเนี่ยเก่งและลำพองขนาดนี้นี่แหละคือจุดอ่อนของนายจำไว้ ไม่ได้วะกูไม่ไหวแล้ว กูว่ากูเปิดบนหมดกูเปิดบน3ตัว เนี่ยโอเคตอนนี้เราได้เอฟเฟกต์สังหารแบบของจริงเฮ้ยมีท่าเต้นด้วยว่ะอ่ะกูขั้นตรงกลางเลยเนี่ยคุณต้องเลือกละนะครับคุณต้องเลือกระหว่างซ้ายกับขวาละขวาร้ายซ้ายดีกูเหลือซ้ายไปนะกด4อันถ้าไม่ได้ขึ้นมากูจะเล่นโนบาระออกดาบสายฟ้า
10 นิ้วพนมแล้วก้มลงกราบ
หมายถึงว่าถ้าผมไม่ได้ลูกแก้วผมหมายถึงว่าถ้าผมไม่ได้ลูกแก้วบ้าจริงแม่งได้ง่ายเกินตอนนี้ผมโดนไป 1,700 เฮ้ยยังถูกเห็นปะโดนยังไงให้หมดวะเปิด You are my special เพื่อเพิ่มพลัง You are my special ขอใช้วิชาไสยเวทที่สืบทอดกันมาในตระกูลของฉันมากกว่า 30 ปี และนี่คือวิชาของฉัน 1 2 3 ปลาฉลามขึ้นบก
4 5 6 จิ้งจกยัดไส้ I am เดอรี่จักจี้หัวใจ I am
ตกบันไดเพราะไอหมาตัวนี้ นี่แหละวิชาที่สืบทอดกันมาในตระกูลใจร้าวสแมช วิชาได้ผลวิชาได้ผลทุกคนไอ้เหี้ย เย้ได้แล้วเย้ ผมโดนทั้งหมด 2,700 คูปองโคตรถูกถูกจับใจร้าวขอแนะนำพ่อมด Clever Pay บริการเติมเกมสายเปย์ที่วางใจได้มากที่สุดในตอนนี้การันตีจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า 300,000 คนสะดวกรวดเร็วพร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงโปรโมชั่นจัดเต็มพร้อม Code ส่วนลดสำหรับช่องใจร้าวและอย่าลืมใช้ Code ใจร้าวเติมกันเยอะๆด้วยนะครับทุกคนเขาจะได้สนับสนุนใจร้าวไปนานๆนะครับฝากทุกคนด้วยนะเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้นเอาละนะและนี่คือพลังของโนบาระ
เฮียต้า อย่ามาขวางทางฉัน
เฮียโนบาระโคตรเท่เฟี้ยวจัด โนบาระเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมชอบมากๆครับทุกคน
สาดกันมันเย็นวาง
เย้โดมีท่าวิ่งด้วยอ่ะดูดิเราจะไปช้อปปิ้งที่ชิบูย่ากันไอ้เชียดูดิสองคนวิ่งด้วยกันอ่ะ ใครจะไม่อยากฆ่ากูสองคนดูดิ โยไอโมโยไอโมโยเฮ้ยเดี๋ยวขอลอง เชโดยิงเป็นแบบพลังเวทพร้อมตะปูยังโคตรเท่ เฮ้ยตีธรรมดาโคตรสวยชื่อตีธรรมดาสวยจัด เชโด skill 2เฮียเหมือนโคคุเซนสวยจัดแม่งสวยกับยูจิ อ้าวอ้าว อ้าวโดนนะโดนนะโดนนะเฮ้ยกูโดนแล้ววะเฮ้ยกูโดนแล้วโอ้ไอ้นี่ใช้พลังเวทมันใช้พลังเวทใส่ผม เหนียวไอ้แกคำสาปจิ้งจอก อ้าอ้า เอากูได้ปะ เชี่ยตีโคตรสวย นี่แหละคือสิ่งที่แกได้รับจากการทำร้ายประชาชน เนี่ย เฮ้ย skin แม่งสวยสวยจัดเลยว่ะผมไม่คิดว่าเป็นไวโอจะสวยขนาดนี้นะตอนแรกก็คิดว่า TM แม่งแบบอวยอะอะไรปะคิดอะไรไม่ออกใส่ไวโอคิดอะไรไม่ออกใส่ไวโอ สวยครับไปเลยครับจัดการให้หมดทุกคนในชิบูย่าต้องปลอดภัยเพราะพวกเราคือ You are my special ขอดูตีใกล้ๆอีกทีนึง เชี่ยแบบตอกตะปูแล้วไปอะโคตรเท่ถูกกว่ายูจิแต่สวยกว่ายูจิ <laughs> ยูจิแม่งโคตรลูกเมียน้อย
強くなる。
เฮ้ย
そのためなら何だって。
เฮ้ยประสานเสียงเฮ้ยเมื่อกี้เป็นกูพี่ปะเชี่ยประสานเสียงเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย แกน่ะทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเจ้าปีศาจภูมิตุ๋ยไปไปโนบาระมาแล้วให้โนบาระมีส่วนร่วมด้วยอาจารย์โกโจให้หนูสู้ด้วยสิคะอาจารย์ ฮะทำไมกูยิงเบาอย่างนั้นอ่ะไอ้ทุกคนกูยิงโคตรเบาเลยเหลือสองคนเหลือสองคนน้องเหลือสองคนน้องน้องใจเย็นน้อง อะไรอะอะไรอะเมื่อกี้ผมเจอผู้ใช้คุณใส่ที่ชื่อว่าฟอเรติโนไอ้นี่น่าจะระดับต่ำ อุ้ยมาดิครับมาดิครับมาเจ็บนะเจ็บนะน้องเจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะ
ในฐานะตัวแทนแห่งดวงจันทร์ ฉันจะลงทัณฑ์แกเอง
นะผิดเรื่องผิดเรื่องเซรามูนจะมาสู้ได้ยังไงก่อน เป็นแค่เซรามูนแค่ตัวแทนจันทราจะมาลงทัณฑ์ฉันได้ยังไงล่ะ ขอช้อปปิ้งหน่อยครับ กูว่าไวโอแม่งแอบบัฟมาอันนี้ผมพูดจริง เฮ้ยตัวแทนจันทราแม่งเก่งจริงฮะเดี๋ยวนะผมเงิน 9,000 แพ้เอเดดองเงิน 6,000 แพ้ได้ไงวะ แพ้ได้ไงวะแม้ว่าการออกของจะไม่เหมือนกันแต่ความตั้งใจน่ะไม่เปลี่ยนแปลง หายตัว ไอ้ยิงผิดทาง โอ้ย โนบาระไม่ไหวแล้วอ่ะไอ้นี่มันระดับพิเศษชัดๆทุกคนเฮียนี่มันระดับพิเศษชัดๆโอ้ my god เจ็บ อุ้ยเฮียอาจารย์โกโจแม่งแรงจังวะนี่คือตรงตาม character ใช่ไหมแค่วิ่งผ่านก็ตาย ตาย เสียงสั่นพอง สั่นพองเอ้ยมาแล้วออกมาเด้มาเด้ฉันไม่กลัวแกหรอกนะเพราะฉันน่ะคือผู้ชายคนใจที่สวยที่สุดยังไงล่ะมันอ๋อกูตีธรรมดากูก็เก่งนี่หว่าอ๋อแสดงว่าไอ้ของอย่างนี้มันเหมือนสายเล่นตีธรรมดาใช่ไหมตัวเก่งมาเยอะเลยกูโคตรเก่งตัวละครกูดูเหมือนหลุดโลกจัด ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้โหไอ้โอ้โหไอ้เหี้ยยูเอะแม่งปากูทีเดียวไส้กูเกือบขาดระดับพิเศษแน่ๆตัวนี้ระดับพิเศษแน่ๆอาจารย์โกโจช่วยด้วย สั่นพอง โอ้โหเหี้ยโคตรไกลเลยกูไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยนี่นี่ ไอ้จัดเหี้ยอะไรล่ะแกนะทำอะไรโนบาระคนนี้ไม่ได้หรอก โอ้ยรอโอ้โหที่ skill แม่งทิ้งขว้างจัด อะไร ใส่เวทย้อนกลับ
ไสยเวทย้อนกลับ
You are my special เชียเจอใส่เวทย้อนกลับกูกลับมาได้โยไอโบไปเลยจ้า เรียบร้อยจ้า เรียบร้อยจ้าขอแตก3ทางนะจ้าขอพี่แตก3ทางนะจ้าขอพี่ตอก3ทางนะจ้าอุ้ย โหเฮียตาย กูไม่รู้จะช่วยมันไงจริงวะเฮียไม่มีรองเท้าเลย ไอ้กูโดนอะไรวะเนี่ยไอ้เชี่ยโคตรแรงเลย อ้า เฮีย หายตัว เฮ้ยไอ้เชี่ยอย่าตายนะผมตายอาจารย์โกโจอาจารย์โกโจหนีก่อนอาจารย์ หนูเมื่อกี้ฉันโดนแต่ตาค่ะที่ผ่านมาฉันสนุกมากนะ Where you go I go we really fantasy อาจารย์บอกเธอนะโยไอโมคุณมาบูลลี่ลูกศิษย์อย่างนี้ไม่ได้นะ กูโดนเหี้ยอะไรวะ
Nice.
เอากูขึ้นโอเมอาทำอะไร ไอ้แล้วเคี้ยวกูไปไหนเคี้ยวผมไปไหนไอ้เหี้ยกูสับมันโอเมอาทำเชี่ยฮะกูจะโอเมอามาทำไมฮะกูจะเอามาโคคุเซนใครเนี่ยโอ้โหสภาพกูเอาทารอนทิ้งเถอะตอนเนี้ยหมดไอ้เหี้ยของหมดไม่เหลือของระเบิดตายเหมือนอนิเมะโผล่กูไม่ได้ละทุกคนถ้าเราทำอย่างนี้ประเทศญี่ปุ่นจะล่มสลายนะครับเราต้องสู้นะคิดถึงพวกพ้องคิดถึงคนที่เราต้องการปกป้องคิดถึงคนที่เรารักแต่อย่าโกรธแค้นจนมากเกินไปนำความแค้นนั้นมาเป็นพลังเพื่อทำให้นายพลัสอุลตร้าได้สู้สู้สู้ นั่นแหละนิ่งไว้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  ผมเคยคอสเพลย์จุนสึมาก่อนนิ่งไว้ นี่ไงสัตว์โดนกูไม่ได้โดนกูไม่ได้โดนกูไม่ได้เฮียโดนกูไม่ได้ สวย เอลานอคนเดียวเอลานอคนเดียวไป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 จัดการมันซะเพื่อพวกพ้องที่เสียชีวิตเพราะมันจัดการมันเฮ้ย นานี้ มันใช้วิชาอะไรกันมันหนีไปได้ยังไงอะ อันนั้นแน่ เยี่ยไม่โดนกูเลยตัดโดนไปเด้โดนไปเด้ไอ้ปีศาจอ้วนปีศาจอ้วน ไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ยแล้วดึงโดนกูอีก รถน้ำหัว มูเกน ต่อหน้ามูเกนเนี่ยไม่มีสสารใดที่จะผ่านทะลุมาได้ทั้งนั้นและนี่แหละคือวิชาลับของฉัน <laughs> เฮ้ยมาดิมาดิ สวยโอ้โห นี่คือถ้ากูไม่บอกให้มานี่กูตายแล้วนะเนี่ยเฮ้ยไปเลยจบแล้ว ดีมากอาจารย์โกเชี่ยอาจารย์โกโจแม่งจัดการระดับพิเศษได้จริงว่ะของจริงจัด โอ้โหไอ้เหี้ยนี่ก็แรงจังเลย ตีบ้านแล้วเว้ยกูตีบ้านแล้วเย้ เกมแรกเพิ่งจบสภาพจะสับโอมิอามใช่เมื่อกี้จะสับโอมิอามไปตีป้อมเชี่ย MVP และเป็นอีกครั้งที่คุโรสกิโนบาระสามารถปกป้องโลกไสยเวทได้โคกุเซน